สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือวัดตัวนี้นะคะ จะมีชื่อว่า Traditional Depth Gauge with Reversible Base นะคะ รุ่น เอ็ม ดับเบิลยู สี่สาม เอ็ม อาร์ นะคะ ยี่ห้อ Moore and Wright ค่ะ Lady Engineer ด้านในจะมีเป็นใบรับประกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เครื่องมือที่ห่อบับเบิ้ลมาค่ะ เปิดออกมาก็จะเป็นเครื่องมือที่เป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่อยู่หน้ากล่องก่อนนะคะ นี่จะเป็นชื่อรุ่นนะคะ สี่สาม เอ็ม อาร์ Traditional Depth Gauge ก็คือเป็นเกจวัดความลึกนะคะ แบบดั้งเดิม แล้วก็จะเป็น with Reversible base ก็คือเป็นตัวตัวเบสตัวฐานตัวนี้นะคะ สามารถหมุนกลับด้านได้นะคะ ตัวรูหรือไม้บรรทัดนะคะ บอกว่ามีความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็มีสเกลบอกถึงระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็ความหนา หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ไหนลองเช็คหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นไม้บรรทัดธรรมดาวัดนะคะ ตัวนี้มีสเกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรแล้ว เดี๋ยววัดต่อ อีกนิดนึง ได้ประมาณ ร้อยเก้าสิบ อืม ร้อยเก้าสิบจุดห้า หรือ ร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรเองนะคะ อันนี้ไม่เห็นจะตรงเลยอ่ะ เขาบอก ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ส่วน ความกว้าง ห้าจุดห้า อันนี้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ หนึ่ง มิลลิเมตร ก็ถูกต้องนะคะ ตัวไม้บรรทัด ด้านนี้จะมีความละเอียด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นความละเอียด หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งสองด้านในการอ่านค่านะคะ ว่าต้องการความละเอียดขนาดไหน ส่วนตัวเบสที่เป็นสีดำๆนี้นะคะ เขาให้ข้อมูลมาว่า Top Face มีความยาว สิบแปด มิลลิเมตร แล้วก็ Bottom Face นะคะ มีความยาว ห้าสิบหก มิลลิเมตรค่ะ ก็คือตัวนี้ Bottom นะคะ ห้าสิบหก แล้วก็ตัว Top สิบแปด ถูกต้องค่ะ นี่ก็ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะว่าความหมายของ Reversible base เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนตัวสกรูสปริงนะคะ หมุนเพื่อล็อกได้แล้วก็ทำให้หลวมได้นะคะ ตัวนี้เราหมุนไม่ไม่ไม่แน่นมาก แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถหมุนไม้บรรทัดได้ อย่างนี้ เอิ่ม นี่ค่ะ หมุน แล้วก็ลงล็อกแบบนี้ ก็คือเบสด้านที่เป็นฐานแคบเนี่ย จะ จะอยู่ด้านล่างแทน ใช้กรณีที่พื้นที่ในการวัดนะคะ มีพื้นที่จำกัดหรือที่แคบนะคะ ไม่สามารถใช้เบสใหญ่เนี่ยลงไปได้นะคะ เราก็เลยต้องหมุนตัวฐานให้ด้านแคบมาอยู่ด้านล่าง เพื่อที่จะเอา อ่า ตัวไม้บรรทัดนี้นะคะ ลงไปวัดขนาดของชิ้นงานค่ะ วิธีกลับก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กด กดให้มันนูนออกมา แล้วก็หมุนไม้บรรทัดเลยค่ะ ง่ายๆ แบบนี้ นี่ ระยะจากศูนย์ เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็คือจะเป็นด้านที่ใช้งานในการวัดนะคะ สามารถหมุนได้ทั้งสองด้านแบบนี้ เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างการใช้งานการใช้ตัว depth gauge ตัวนี้วัดขนาดดูนะคะ วัดความลึกค่ะ ก็เอาตัวอย่างเท่าที่หาได้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโฟมที่มีหลุมเยอะๆหน่อยก็เลยหยิบมาเป็นตัวอย่างนะคะ วิธีการใช้งานก็คือเราต้องเอาเบสนะคะ วางไว้ที่ขอบ แล้วก็กดตัว ruler ลง เห็นหรือเปล่าคะ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ให้ชน แล้วเราก็นำเครื่องมือมาอ่านค่าได้เลย ได้ สิบสอง มิล สิบสอง มิลลิเมตรนะคะ เกินไปอีกหน่อยนึงค่ะ ยังไม่ถึงขีด ศูนย์จุดห้า อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ ก็อ่านได้ สิบสอง มิล เศษๆค่ะ ลองดูหลุมตรงกลาง กดลงไป แล้วก็ยกขึ้นมาอ่านค่า หลุมตรงกลางนี้ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เกิน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ แต่ยังไม่ถึง ยี่สิบสอง มิลลิเมตร ถ้าอ่านค่าจากด้านนี้ก็เกือบ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรเลยค่ะ เราก็จะอ่านปัดเป็น ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะคะ โดยปกติเนี่ยเราจะใช้เบสด้านที่มีฐานกว้างมากกว่านะคะ เพราะว่าจะได้ระนาบนะคะ ค่าความลึกที่อ่านได้ก็จะมีค่าความถูกต้องมากกว่า การ การวางเครื่องมือนะคะ พยายามวางให้ได้ระนาบไม่เอียงลักษณะนี้นะคะ หรือว่าไม่เอียงอย่างนี้นะคะ ให้มันแนบไปกับเบสหรือพื้นผิวของชิ้นงานที่ได้ระดับนะคะ แล้วก็เพียงแค่กดลง แล้วก็นำเครื่องมือมาอ่านค่าเลย นี่ก็คือเป็นลักษณะการทำงานของ เอ่อ เกจวัดความลึกแบบดั้งเดิมนะคะ เดี๋ยวจะลอง reverse base แล้วก็วัดให้ดูนะคะ กดแล้วก็ด้านไม้บรรทัดหมุน แบบนี้ลงล็อกแก๊ก แล้วก็นำมาวัดความลึกได้เลยค่ะ สมมติว่าเป็นตำแหน่งนี้ แล้วเอาเบสทาบไว้แล้วก็เอาตัวไม้บรรทัดกดลงมาจนชนขอบชิ้นงาน ชนพื้นผิวความลึกที่เราต้องการวัด แล้วก็นำออกมาอ่านค่าค่ะ ได้อยู่ที่เกือบประมาณ สิบสอง มิลลิเมตรนะคะ อ่านจากอีกด้านหนึ่ง ก็จะอ่านค่าได้ สิบสอง มิลลิเมตรนะคะ ถ้าเป็นขอบขอบด้านข้างนี้ ออกมาอ่านค่า อันนี้เลย สิบสอง มิลลิเมตรออกไปนะคะ ประมาณ สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร ถ้าอ่านจากฝั่งนี้ก็ จะได้ประมาณ สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรเหมือนกันนะคะ ตอนนี้อาจจะอ่านค่ายากหน่อย ก็มาอ่านด้านนี้แล้วกัน เพราะว่าให้ความละเอียดมากกว่า ใช้งานประมาณนี้เลยค่ะ นี่ ลองกด หมุนกลับคืน ก็เป็นลักษณะนี้ค่ะ ง่ายๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวเครื่องมือแบบง่ายๆก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัวเกจวัดความลึกแบบดั้งเดิมนะคะ ซึ่งแอดมินก็คิดว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ย เหมาะสำหรับช่างนะคะที่ ต้องการเครื่องมือที่อ่านค่าได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าใช้งาน ง่ายแล้วก็อ่านค่าได้ทันทีเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สามารถคอมเมนต์หรือว่า พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ